เฮ้ย ดีครับ SanMinifarm ครับนะปล่อยมาพอควายเอาสมกันยังหน่อย จัดจะคลิปหนึ่ง ครับสั่งว่านหน่อยครับ น้ำขี้ซี่ครับนี่ โอ้นี่ งัวงามครับเนี่ย งัวงามของ เอกสิทธิ์ครับนะ โอ้ไปใส่เลย อยู่คือเก่า <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาให้ยังไง เฮ้ย ไป ไปดู ไปดู ไป ไป บ่ออกครับบ่ออก เฮ้ย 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 เอามา
ไทยก็ลงเฟซละ กันว่าเจ๊เฮ็ดได้ก็ไทยลงเฟซ
อ่าครับพี่
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ไทยลงเฟซ
ครับเสียงตามสายมาครับแม่เงียบครับ เออ <laughs> ว่าจะขอท้ายไว้นะ เงียบคนเดิมครับนะ ย้ายมาเลี้ยงนี้ครับ ที่พักก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาไปนั่นยากอีกนะครับไล่ออกยากครับเหยียบผาด่างคนอีก เฮ้ยเฮ้ย ยกซ้ายวะ เฮ้ย เฮ้ย ไป เรียบร้อยแล้วครับที่กักโตครับนะ เป็นเซ็ตแล้วครับ น่าจะเปิดใส่มืออื่นมือฮื้อนี่แหละครับนะ พร้อมใส่งานเรียบร้อย ฮัลโหล ปล่อยมาเจอควายจักหน่อยหรือจัดจักหน่อยครับเนาะ เออครับ ส่วนงัว บ่ค่อยปล่อยครับมื้อนี้บ่ค่อยเห็นครับเนาะ SanMinifarm ครับ เฮ้ย ขังแน่ปล่อยแน่ครับเนาะเฮ้ย คลิปกะ ถ้ามีคลิปสองสามอันก็ต่อเนื่องได้ครับเนาะเฮ้ยไป ไป ไปดู นี่ครับทางเขามีสองทางครับเสร็จสับแล้วห้องน้ำก็เรียบร้อยครับนะ แล้วนี่ออกมาจากเที่ยงเลยครับเนาะ สิบเอ็ดโมงกว่าครับเนาะ อ่าโมงเช้ากว่า แปดเที่ยงครับเนี่ย เงานี่มัน มันสิเที่ยงละเงานี่ ซื้อโตแล้วครับเหลือน้อยๆครับนะ เวลาบ่มีก็สังเกตที่เงาครับนะ โดยธรรมชาติธรรมชาติเพิ่นก็บ่งบอกให้เราได้เวลาเที่ยงนี่เบิ่งบ่ยากครับ เงาซื่อโตนี่ครับ บ่ใช่ก็ใกล้เคียงครับนะ กลางหัวคือเที่ยงตรงครับก็คือเที่ยง เที่ยงทีรีครับตรงดิ่งครับนะก็เอิ้นเที่ยงตรงครับสาย คำว่าเที่ยงตรงก็มาจากนี่แหละครับเงาตรงเป็นตรงครับแนวดิ่งครับนะ ซื่ออาลาดเอ้ย เอ้ย ไปเอ้ย หมูก็จะมีไปแน่นะแต่ว่าในโซนของ SanMinifarm ไปเลี้ยงเนี่ยบ่ทันเห็นครับนะหรืออาจจะปล่อยแต่เช้าก็บ่จักครับเนาะ SanMinifarm ครับมีภารกิจอยู่เลยบ่ได้ มาเบิ่งว่าผู้ใดปล่อยบ่ปล่อยจั่งใดครับเนาะ เฮ้ย ถ้ามีก็คงจะเจอกันอยู่บ้านเลี้ยงนะครับเนาะ มาเจออาจจะเป็นคอกเดียวครับก็บ่เป็นหยังครับเนาะซุมื้อนี้เลี้ยงได้ครับเนาะ ออก SanMinifarm พออยู่ครับเนาะเคยชินครับ มันมีหลายสิบเจ็ดสิบเจ็ดตัวมันกับ พอมาเหลือสิบห้า สิบห้า เลี้ยงยุดดนพักหนึ่งครับเนาะ มันก็ แยก หมู่ได้เพิ่นไปตาเพิ่นได้งัวหลายครับเพิ่นก็เลยเลยอยู่ครับ ก็มาเหลือสิบเอ็ดครับนะสิบเอ็ด สิบหนึ่งตัวมันก็ เลยบ่มีปัญหาครับในการเลี้ยงท่านอยู่ได้แล้วครับนะ บ่ย้านป่าแล้ว ป่าเคยไปประจำก็เลยคุ้นชินครับเนาะ ก็ได้ผลประโยชน์มาจากแม่ติ๊กนะครับเนาะ ติ๊กเป็นงัวเพิ่นบ่ย้านป่าแต่ใดก็ไปเลี้ยงนำเพิ่นเอ้ย เฮ้ย ไป ไปเลย เฮ้ย มื้อนี้ผมซื้อว่าทีมงานจะไปกันหนาแน่นครับ นะมาหลายตัวครับนะ ไปเลย อากาศจะ ร้อนเอาครับเมื่อวานนี่ครึ้มนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเนาะ มื้อนี้ครับปลอดโปร่งครับนะ ให้เนี่ยเลี้ยงอยู่นี่ก็ได้แล้วครับเนาะ แต่แม่นงัวนี่บ่ได้นะครับเนี่ย เลี้ยงใกล้เขานี่บ่ได้เลย ยังไงแต่นี่แหละครับขอควายดอนเนี่ยครับเอาพอพ่นครับ ออกในพ่นห้อง นี่ครับควายดอนเพิ่น โอ้เขามาแห้งกันสิบ่เบรกบ่นั่น เฮ้ย <laughs> ไอ้แต่ก็รถเสียแล้วเฮ้ย ไป ไปดู เห็นไหม เฮ้ย เห็นไหม เฮ้ย ต้องหายไว้ครับเนาะ มาสั่นสิ มีปัญหาครับ เฮ้ย เป็นบ่ย่านครับที่เว้ายากครับเนาะต้องให้เพิ่นย่านครับเนาะใส่เสียงใส่หยังก็ได้ครับเนาะใส่แส่ใส่เสียงใส่หนังสติ๊กก็ได้ครับเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นย่านก่อนครับนะแล้วก็ใส่เสียงตวาดให้เพิ่นย่านก็อยู่ครับนะเพิ่นเคยถูกตีเจ็บ เพิ่นอาจสิจำได้ครับ ว่าบ่ให้เฮ็ดสินะ เฮ้ย ไปไป ก็จังที่เคยบอกครับถ้ามีของอาจจะไล่ยากครับนะแต่พ้นพื้นที่ที่เป็นสิ่งของที่เขาหวงห้ามครับบ่มีปัญหาครับ จากนั้นก็จะไล่ง่ายครับ บ่ต้องไล่กลับไปครับถ้าลักษณะนี้คือ ไปอย่างเดียวครับ ลักษณะนี้คือ ไปหาของ <laughs> ไปอย่างเดียวไปหาของ ฝนมาบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับมาตกแค่ช่วงเช้าครับนะ นิดหน่อย แค่ดินซุ่มครับแต่ว่าก็ จั่งซี้ก็ให้หญ้าเกิดดีครับนะ เอามื้อนี้เรา สั้นๆครับนะก็บ่ถือว่าสั้นปานใดนะครับนะ พ้อควายเก็บภาพบรรยากาศมาจักหน่อย ส่วนฝูง ทีมงานงัวก็ ต้องไปลุ้นกันอีกบ่เลี้ยงครับว่าจะเจอกันบ่ครับปล่อยหรือเปล่า ถ้าบ่ปล่อยก็คอกเดียวครับมื้อนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับผมนะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ